ฮัลโหลครับวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องนะครับ อันนี้เป็นกล่องแจกนะครับ ออนทุกๆ2ชั่วโมง หรือบางทีก็แอดก็จะมาแจกให้นะครับอันนี้ 20 กล่องนะครับ เมื่อวานผมก็เล่นมาเพิ่งจะได้ 20 กล่อง มันแจก 2 ชั่วโมง 5 กล่องมั้งไม่รู้อะอันนี้ผมก็จำไม่ได้ละ แต่มันก็ แจกครับ แต่เซิร์ฟนี้ก็ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นนะครับ Toy Story เรามาดูนะว่าจะเปิดได้ของแล้วเปล่านะครับ ปึ๊บ หัว 500 991 992 991 992กำลังดีเลยนะครับเซต992 ตึ๊บ ตึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยบอกพี่มึงสร้างแคนดิ
เฮ้ย ไอ้หนุ่มพี่เปิดกล่องได้ปืนพันว่ะ
พี่ครับขอของหน่อยครับพี่ขอของหน่อยครับ
ได้ พี่มีกี่กล่องอ่ะ
ครับขอของหน่อยครับ
มี 11 กล่องไอ้หนุ่ม
เออ
เฮ้ย
ฮัลโหลพี่ผมมี
อะไรวะ หัวต้องมาแล้ว หัวตัว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่เปิดได้หัวอีกแล้วเฮ้ย
ไม่ม
เฮ้ยมันจะครบเซตอยู่แล้วเฮ้ย
ี เอ้ยกูเล่นรับฟรีไฟของแม่กูเลยโทรศัพท์
ขอของหน่อยครับพี่ขอของหน่อยครับ
เฮ้ย
พี่ชายแตก โอ้จบเลย จะโดนพี่ชายกูสักหน่อย
เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมีใครเอาของบ้างเดี๋ยวพี่แจก
เอาพี่เอา
หัวรัวๆเลย เยี่ยเมื่อกี้กูยิงหัวรัวๆเยี่ยไม่ตาย
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มผมขอตัว500หน่อยพี่หนุ่ม
เชยเปิด
เกิน
<laughs> ตอนแรกผมจะเติมอยู่นะครับเซิร์ฟนี้แม่ง
ได้รัวๆ
แต่กูยังไม่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย พี่ได้เฉยเลยว่ะ
เออ
ขาดตัวขาดตัวเฮีย
พี่ ผมมีตัวดิพี่ ตัวแรกอะไรอ่ะ
โห ผมแม่งเปิดได้เฉยเลย อะไรวะ แต่ผมมีปืนเนี่ย ปืนนี้ผมไปแลกมานะครับ เชี่ยได้เปิดได้เฉยเลย งงเลยว่ะ โห งงแดกเลยนะครับ แม่งเปิดได้เฉยเลย
ตัวเนี่ย
เองจะแลกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิผมก็ไม่มีอะไร
เอาปืน damage 94สัก5กระบอกป่ะ
ไห
7กระบอก
นดูหน่อยดูหน่อย พี่ผมขออะไรคะ
ปืน damage 94,000 อ่ะ
มีปืน95,000ป่ะ
95,000พี่ไม่มีเลยว่ะ
แล้ว
หวัดดีครับ
เอาวะ 94,000
เลยขอแรกหน่อยขอแรกหน่อย เดี๋ยวพี่มีปืน แลกหน่อยดิ ตัวนี้เนี่ย ตัวพันเนี่ยแลกอะไรได้บ้าง
ไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปปิดคลิปก่อนแป๊บนึง
ได้
ลุงพี่ลุงตู่สวัสดีครับ
โอ้ยลุงตู่ก็มาว่ะ ใครกดติดตามก็ <laughs> อย่าลืมกดติดตามลืมอะไรด้วยนะครับ นี่นะครับเซิร์ฟนี้กำลัง ผมว่าคนเยอะนะเซิร์ฟเนี้ยเยอะจริง ตอนนี้มันเพิ่งแบบเช้าๆอยู่คน on ก็ ประมาณนี้อีกเซิร์ฟหนึ่งผมเห็น on กัน12คนกะว่าเดี๋ยวจะเข้าไป โอ้ยวันนี้เปิดได้ของดีแม่งอย่างสด เปิดได้ของดีเฉยเลย ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย กดติดตามให้ด้วยเด้อ